สวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กันในเกม HonkaiStarrail นะฮะซึ่งเราจะมาแนะนำระบบอีกหนึ่งระบบละกันนะครับผมสำหรับเกมนี้ซึ่งเป็นระบบที่จำเป็นในการเล่นเอามากๆและเป็นระบบที่ควรจะเล่นในทุกๆสัปดาห์ด้วยเช่นกันนะครับก็จะเป็นตัวของระบบ Simulated Universe นั่นเองนะครับผมหรือว่าโลกจำลองนะครับผมให้เราได้เล่นกันตรงนี้เนาะซึ่งภายใน Simulated Universe นั้นนะครับผมจะมีอะไรที่เราควรจะรู้นะครับผมถ้าหากอยากรู้กันแล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์คลิปนี้กันเยอะๆด้วยนะกันนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆให้กับ Level5 กันด้วยนะครับ ภายใน Simulated Universe นะครับผมก็จะเป็นระบบที่เรานั้นจะต้องทำการท้าทายนะครับผมในระบบของโลกต่างๆนะครับซึ่งภายในระบบนี้นั้นจะมีหลักๆอยู่ทั้งหมด 8 โลกด้วยกันนะครับที่จะให้เรานั้นได้เล่นได้ฟาร์มของแล้วก็ได้ทำคะแนนหลายๆอย่างนะครับ โดยในโลกที่ 1 และโลกที่2นะครับก็จะเป็นโลกที่เรานั้นจะต้องทดลองในการเล่นหรือว่าเรียนรู้เกี่ยวกับระบบของเกมเกมนี้ก่อนนะครับหรือว่าระบบนี้ก่อนเป็นอันดับแรกเนาะส่วนในโลกที่ 3 ถึงโลกที่ 8 นั้นก็จะเป็นโลกของการฟาร์มแล้วนะครับโดยตั้งแต่โลก 3 เป็นต้นไปนั้นจะมีสิ่งที่เรียกว่า relic ของโลกนะครับที่จะแบ่งแยกในการ drop ต่างๆนะครับโดยในแต่ละโลกนั้นก็จะมี relic อยู่ 2 ประเภทด้วยกันที่ให้เรา drop นะครับก็จะเป็นชิ้นหนึ่งจะเป็นลูกกลมๆลูกแก้วกลมๆอย่างนี้นั่นเองนะครับส่วนอีกชิ้นหนึ่งนะครับผมก็จะเป็นอารมณ์เหมือนแส้พวกนี้นั่นแหละที่จะเป็นเซตเดียวกันนะครับผมในโลกนั้นๆโดยจะแบ่งแยกทั้งหมดถึง8โลกนะครับผมตั้งแต่โลก 3 ไปจนถึงโลก 8 เลยนะครับซึ่งจะมีความแตกต่างในเรื่องของเซตที่แตกต่างกันไปนะครับผมและนอกจากนี้เองนะครับทำไมถึงต้องเล่น Simulated Universe เป็นประจำทุกสัปดาห์โดยเฉพาะนะครับผมการเก็บแต้มประจำสัปดาห์นั้นจะได้รับของรางวัลอยู่ประมาณหนึ่งเลยนะครับผมเราสามารถดูใต้ตรงด้านซ้ายล่างตรงนี้นะครับที่เป็นอยู่แต้ม 10,000 ตรงนี้นั่นเองนะครับผม ซึ่งเราจะเห็นได้แล้วว่านะครับผมภายในตรงนี้นั้นก็จะมีของรางวัลที่ค่อนข้างเยอะแยะมากมายไม่ว่าจะเป็นตัวของเครื่องเชื่อมโยงซึ่งอันนี้เนี่ยจะใช้ในการใช้ทดแทนพลังงานในการฟาร์มภายใน Simulated Universe นั่นเองภายในแต่ละสัปดาห์นั้นจะได้มาถึงทั้งหมด 4 อันซึ่งจริงๆแล้วของรางวัลตรงนี้เนี่ยก็ขึ้นอยู่กับเลเวลบุกเบิกของเพื่อนๆด้วยยิ่งมีเลเวลบุกเบิกเยอะก็จะได้เยอะนะครับรวมถึง Star Jade เองนะครับผมบัตรกาชาแล้วก็ของสำคัญอย่างตัวของ Herta Bun ด้วยนะครับที่จะเอาไปแลก LC ต่างๆภายในร้านค้าของ Simulated Universe ด้วยเช่นกันนะครับ โดยการรับของรางวัลตรงนี้เนี่ยเราจะต้องเข้าไปเล่นนะครับผมภายใน Simulated Universe ในโลกใดโลกหนึ่งก็ได้นะครับทำการเก็บคะแนนเหล่านี้ให้ถึงคะแนนที่เขากำหนดเพียงแค่นี้เนี่ยเราก็จะได้รับของรางวัลพวกนี้แล้ว คือเล่นไม่ผ่านก็ไม่เป็นไรนะครับ เพราะว่าคะแนนของ Simulated Universe นั้นเล่นได้ไกลเท่าไหร่ มันก็จะได้คะแนนมากเท่านั้นนะครับ แต่ถ้าทำไม่ผ่านเนี่ยก็มันได้คะแนนน้อยหน่อย แต่ก็อาจจะต้องเล่นหลายรอบหน่อย สมมุติว่าเราเล่นแล้วได้รอบละแค่ 3,000 อะไรอย่างเงี้ย เราก็แค่เล่นซ้ำๆในโลกเดิมๆที่เราเล่นได้เนี่ยจนครบนะครับผมจนครบ 10,000 แต้ม ถ้าเป็นของผมก็คือ 10,000 แต้มเนาะ ถ้าเป็นของเพื่อนๆที่เริ่มเล่นเนี่ยก็อาจจะ4 3,000 4,000 แต้มอะไรอย่างเงี้ย ก็เก็บได้ไม่นานสักเท่าไหร่ก็ครบแล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็นจุดแรกที่ควรจะรู้เนาะ ต่อมาจุดที่2นะครับก็จะเป็นตัวของแกลเลอรี่นะครับผมตรงนี้เองเนาะที่จะเป็นจุดหนึ่งที่เรานั้นจะต้องมาเก็บเพชรเพิ่มเติมนะครับ โดยแกลเลอรี่เนี่ยจะแบ่งเป็น 3 ส่วนด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นส่วนของพรนะครับอีเวนต์และวัตถุหายาก ส่วนของเทพดาราเนี่ยก็จะไม่ได้ของอะไรเพิ่มเติมนะครับ นอกจากรายละเอียดเกี่ยวกับเทพดารานั้นๆเนาะภายในพรแต่ละอย่างเนี่ยเมื่อเราเก็บพรครบตามที่กำหนดนะครับในแต่ละพรเราก็สามารถกดได้ที่รูปของของขวัญตรงนี้ก็จะได้รับเพชรตรงนี้เพิ่มเติมหรือว่า Star Jade เพิ่มเติมด้วยนะครับนี่ก็จะเป็นอีกสิ่งหนึ่งที่นะครับผมที่จะทำให้เรานั้นหา Star Jade เพิ่มเติมได้จากตรงนี้ด้วยนะครับต่อมานะครับผมก็จะเป็นในส่วนของอีเวนต์ต่างๆ ซึ่งเวลาเราเล่นภายในเกมแล้วเนี่ยก็จะมีการเข้าอีเวนต์และเจอการ์ดต่างๆ ที่แสดงผลภายในเกม ซึ่งจะมีการ์ดมากมายหลายใบมาก ภายในเกมนี้จะมีทั้งหมด 88 รูปแบบด้วยกันนะครับซึ่งเราสามารถเก็บได้เพิ่มเติม 1 ใบจะได้ Star Jade เพิ่มเติมด้วยนะครับผมถึง 20 Star Jade ด้วยกันนะครับตรงนี้ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่เราควรจะเข้ามาเล่นเรื่อยๆนะครับหากว่าไม่มีพลังงานในการฟาร์มแล้วก็ตามนะครับผมเข้ามาหาตรงนี้แหละ ถ้าหากว่าขาด Star Jade เยอะจริงๆนะครับและสุดท้ายก็จะเป็นในเรื่องของวัตถุหายากเช่นกันนะครับซึ่งวัตถุหายากเนี่ยก็จะมีทั้งหมด 82 ชิ้น ซึ่งแต่ละชิ้นเนี่ยก็อาจจะได้จากการสุ่มนะครับผมสุ่มรับวัตถุหายากหรือว่าบางอย่างเนี่ยก็ได้รับจากตัวของคอนเทนต์อีเวนต์ต่างๆ ที่มาจากการ์ดด้วยเช่นกันนะครับซึ่งตรงนี้เองเนี่ยก็ต้องมาเก็บด้วยเช่นกัน เพราะว่ามันจะทำให้เรานั้นได้ตัวของ Star Jade ค่อนข้างเยอะมาก ซึ่งได้ชิ้นหนึ่ง30 กันเลยทีเดียวนะครับอันนี้ก็ได้เพิ่มมาค่อนข้างเยอะเหมือนกันเนาะ หลังจากที่รู้รายละเอียดเพิ่มเติมตรงนี้แล้วนะครับผมทีนี้เราก็มาทำความรู้จักในแต่ละโลกกันด้วยละกันนะครับซึ่งภายในแต่ละโลกนั้นจะมีการผ่านรางวัลครั้งแรกที่จะได้รับของรางวัลต่างๆเยอะด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวของ Star Jade จำนวนมาก EXP ตัวละครหรือว่าผู้บุกเบิกนั่นเองนะครับตัวของ h e r t a b a n เองก็ได้เช่นกันนะครับและถ้าหากว่าผ่านในระดับที่สูงขึ้นสูงขึ้นไม่ว่าจะเป็นโลกที่3นะครับผมก็จะมีตัวของกาชาด้วยเช่นกันนะครับซึ่งในโลก3เป็นต้นไปเนี่ยจะมีระดับให้เราเล่นทั้งหมด5ระดับด้วยกันนะครับซึ่งจะมีของรางวัลที่เคลียร์ครั้งแรกแตกต่างกันไปด้วยซึ่งตรงนี้เองเนี่ยก็จะได้รับของรางวัลค่อนข้างเยอะพอสมควรเหมือนกันถ้าหากว่าเรามีเลเวลบุกเบิกที่เพิ่มขึ้นสูงแล้วเนี่ยก็อย่าลืมมาเคลียร์ครั้งแรกตรงนี้ที่มันจะได้ Star Jade เยอะขึ้นด้วยนะครับแต่ว่าในโลกหลังๆอย่างโลกที่7หรือโลกที่8เนี่ยมันก็จะมีระดับเนี่ยไม่ถึง5ระดับนะครับเพราะว่าจะมีเพียงแค่4ระดับอันนี้เนี่ยก็อาจจะต้องปลดเลเวลโลกก่อนนะครับผมหรือถ้าหากว่ามันไม่ปลดแล้วก็จะมีเพียงแค่นี้นั่นแหละเนาะตรงนี้เองก็จะเป็นอีกจุดหนึ่งที่ช่วยฟาร์มในเรื่องของที่นำไปสวมใส่ได้ด้วยนะครับ นอกจากนี้แล้วนะครับผมพอเราเล่นไปสักระยะหนึ่งแล้วนะครับ สมมุติว่าเปิดโลกไปสักพักหนึ่งแล้วเนี่ยก็จะมีส่วนของ ability tree ที่เราควรจะต้องทำความรู้จักกับตรงนี้ด้วยนะครับ เพราะว่า ability tree นั้นจะเป็นส่วนหนึ่งที่จะทำให้เรานั้นเล่นใน Simulated Universe ได้ค่อนข้างดีมากๆ เพราะว่าในนี้เนี่ยจะมีพวกตัวช่วยอำนวยความสะดวกต่างๆทำให้เราเล่นได้ง่ายขึ้น ไม่ว่าจะเป็นเอฟเฟกที่จะทำให้เรานั้นสามารถปลดล็อก path ในการใช้งานนะครับผมในเรื่องของ skill ต่างๆ หรือที่เรียกว่า path resonance นั่นเองนะครับผมหรือการทำให้ตัวละครนั้นมีค่า status ต่างๆ เพิ่มขึ้น ไม่ว่าจะเป็นพลังโจมตี พลังป้องกัน แล้วก็ HP ที่เพิ่มมากขึ้น จากการอัพในการเสริมพลังตรงนี้ด้วยเช่นกันนะครับผม และฟังก์ชันบางฟังก์ชันเนี่ยก็จะทำให้ตัวของ path resonance ที่มีพลังโจมตีเยอะขึ้นนะครับผม หรือว่าจะเป็นการทำให้ Fat Cosmic Fragment เนี่ย สามารถฟื้นฟูตัวละครได้นะครับ ก็จะมีหลาย ๆ ส่วนเลยในตรงนี้เนาะ ถ้าหากว่าเราเล่นแล้วรู้สึกว่าไม่ผ่านก็ลองเล่น Simulated Universe ซ้ำๆนะครับ เพื่อเก็บแต้มตรงนี้เนาะหรือว่าแต้ม Ability Point นะครับผมมาได้ตลอด แล้วก็นำมาในการอัปเกรดตัวของ Ability Tree นะครับ จะทำให้ค่า status พื้นฐานเพิ่มมากขึ้น เอฟเฟกต่างๆ ช่วยได้ดีขึ้น และทำให้เรานั้นสามารถผ่านตรงนี้ได้ง่ายขึ้นด้วยเช่นกันนะครับ เดี๋ยวเราจะไปรู้จักในเรื่องของร้านค้าเฮอร์ต้ากันด้วยละกันนะครับ ก็จะเป็นอีกจุดหนึ่งละกันนะครับที่สำคัญมากๆเลย ในการแลกของรางวัลนะครับ ซึ่งเฮอร์ต้าบันเนี่ยจะได้จากการทำ quest ประจำสัปดาห์นะครับที่จะได้สัปดาห์ละ1ใบ แต่ถ้าหากว่าเราเคลียร์ครั้งแรกในพวก world ต่างๆ ตั้งแต่โลกที่ 1 จนถึงโลกที่ 5 ละมั้ง ผมก็จะไม่ได้เหมือนกันนะครับ รู้สึกว่า 1-4 โลกหรือ 5 โลกแรกเนี่ยแหละ ก็จะได้เฮอร์ต้าบันตรงนี้มาด้วยนะครับ เพราะว่าการได้เฮอร์ต้าบันตรงนี้มาเนี่ยมันจะมีสิ่งที่สำคัญมากๆเลยในการแลกตรงนี้ก็คือตัวของ LC หรือว่า Light Cone ต่างๆ ซึ่งภายในเกมตอนนี้เนี่ยจะมีให้ได้อยู่ 4 ประเภทด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นตัวของ LC ล่าสังหารนะครับ ใส่ให้ตัวผ่าล่าสังหารก็ใช้งานได้ดีมากๆเลย ไม่ว่าจะเป็นการเพิ่ม critical ให้กับตัวละครที่สวมใส่ หรือการทำให้อัตรา critical เพิ่มขึ้น พลังโจมตีเพิ่มขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่อนข้างสำคัญนะครับผ่าทำลายล้างเองก็จะทำให้พลังโจมตีเพิ่มขึ้นด้วยเช่นกันนะครับผมอ่ะตรงนี้ก็ผ่านลบล้างนะครับทำให้เอฟเฟกต์ทำลายล้างของผู้สวมใส่เพิ่มขึ้นดูนี่นั่นเพิ่มขึ้นด้วยนะครับแล้วก็ตัวของผ่านอนุรักษ์เองนะครับผมหลักๆแล้วเนี่ยภายในตรงนี้นะครับที่ใช้งานได้ดีมากๆเลยนะครับจะมีอยู่ 2 อัน 3 อันที่แนะนำเนาะก็จะเป็นตัวของทำลายล้าง แล้วก็ตัวของล่าสังหารรวมถึงตัวของผ่านลบล้างนะครับถ้าหากว่าเรามีตัวละคร 5 ดาวตัวไหนเจ๋งๆที่ยังไม่มี LC ประจำตัวนะครับผมก็สามารถมาแลกตรงนี้เนี่ยใส่ไปก่อนได้นะครับ และนอกจากนี้เองนะครับผม LC พวกนี้เนี่ยก็สามารถเลื่อนขั้นเลเวลได้ค่อนข้างง่ายมากนะครับ เพราะว่าเราสามารถใช้ตัวของไอเทมชิ้นนี้นะครับผมอย่างตัวของ Custom Made อันนี้เนี่ยไปเพิ่มหรือว่าไปขัดระดับให้กับตัวของ Light Cone ที่เราซื้อจากร้านค้าตรงนี้ได้ ซึ่งมันใช้แต้มค่อนข้างน้อยในการแลกนะครับ โดยตามปกติแล้วเนี่ยเราแลกพวกนี้เนี่ยอันละ 8 ใช่ไหม แล้วเรามาแลกตรงนี้อีกแค่ 2 อันนะครับผม 4 อันอ่ะ4อันไม่ใช่ 2 อันเนาะ อันละ 2 ชิ้นนะครับ ทั้งหมด 4 อันรวมแล้วก็เป็น 8 เหมือนกันนะครับผมก็สามารถทำให้ LC 1 ชิ้นเนี่ยสามารถขึ้นเป็นขัด 5 แล้วก็ใช้งานได้ดีมากๆเลยนะครับสำหรับตรงนี้เนาะ ส่วนถ้าหากเพื่อนๆเนี่ยใช้ของต่างๆ แลกของที่เหลือในร้านค้าหมดแล้วก็ยังมีตัวของ Star Rail Pass ในการไปเปิดกาชาเพิ่มเติมได้ด้วย ตรงนี้ก็จะเป็นอีกส่วนหนึ่งที่เราสามารถหากาชาเพิ่มเติมได้นะครับในร้านค้าของเฮอร์ต้าเนาะ เมื่อทำความรู้จักเกี่ยวกับรายละเอียดข้างนอกแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราก็จะมาเริ่มเข้าไปเล่นให้ดูระบบด้านในนิดๆหน่อยๆละกันนะครับเพื่อทำความเข้าใจกับระบบเกมที่มากขึ้นนะครับในด้านในจะทำให้เพื่อนๆเนี่ยสามารถเล่นได้ง่ายขึ้นนะครับเข้ามาในโลกที่เรากำหนดก่อนนะครับสมมุติว่าเราอยากจะฟาร์มเครื่องประดับในโลกนี้นะครับผมแล้วก็เลือกระดับที่เราจะเล่นนะครับเข้ามาตรงนี้เสร็จก็เลือกตัวละครที่เราสามารถใช้งาน ซึ่งเริ่มต้นเนี่ยเราจะสามารถใช้งานตัวละครได้เพียงแค่ 4 ตัวเท่านั้นนะครับผมเราสามารถดูในเรื่องของ monster ที่เราจะเจอหรือว่าบอสที่เราจะเจอได้ตั้งแต่ตอนแรกนะครับตรงด้าน ซ้ายตรงนี้นะครับผมอ่ะตรงนี้เนี่ยเราจะเจอกับบอสโคโคเลียและมอนระหว่างทางก็จะมีพวกบอสรองต่างๆ ที่เราจะสุ่มพบเจอนะครับผมทั้งหมด 2 ตัวด้วยกัน ซึ่งจะเป็น 2 ใน 4 ตัวนี้นะครับสำหรับตรงนี้เนาะที่จะเป็นตัวที่เราจะต้องเจอ จากตรงนี้ด้วยเช่นกันนะครับ ซึ่งมันจะทำให้เราเนี่ยสามารถเลือกตัวละครที่จะสามารถนำไปต่อสู้แล้วก็ชนะทางพวกบอสเหล่านี้ได้นั่นเองนะครับ ก็เปิดใช้งานกันเลยแล้วกันนะครับ ซึ่งพอเราเปิดใช้งานแล้วเนี่ยก็จะมีในเรื่องของการเลือก path ต่างๆ ให้เราไปเล่นนะครับ เหมาะสมกับทีมของเราเนาะ หากว่าใครเล่นเป็นตัว main ในเรื่องของสายแท้งก็จะเลือกเป็น path อนุรักษ์ก็ได้นะครับ ใครเล่น status ในเรื่องของการแช่แข็งหรือว่าตัวละครน้ำแข็งเยอะๆ ก็จะเล่นเป็นพวกฝ่าทรงจำก็ได้นะครับ ตัวละครสายลบล้างก็จะเป็นตัวละครที่ทำสถานะ DoT นะครับผมเฟื่องฟูก็เน้นในการ heal นะครับล่าสังหารก็เน้นฆ่ามอนทำลายล้างก็เน้นในเรื่องของตัวละครถึกทนเลือดน้อยตีแรงนะครับผมอ่ะแล้วก็สุดท้ายปีติสุขก็จะเน้นในเรื่องของการโจมตีต่อเนื่องเป็นหลักนะครับอ่ะเลือกไปสักอันหนึ่งละกันนะครับ พอเลือกทุกอย่างเสร็จแล้วนะครับ เข้ามาตรงครั้งแรกเนี่ยเขาก็จะให้เราเลือกเลยนะครับ ถ้าหากว่าเราอัพตัวของ ability T ในการเริ่มต้นแล้วว่าเราจะสามารถเลือกของรางวัลได้ในช่วงเริ่มต้นตรงนี้เองเนี่ยเราก็สามารถเลือกได้เลยนะครับ ซึ่งภายในด่านตรงนี้เนี่ยก็จะมีสิ่งที่ช่วยอำนวยความสะดวกเราเพิ่มเติมด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของพรที่จะทำให้ความสามารถของตัวละครของเราเพิ่มมากขึ้นตาม path ต่างๆ ที่เราเลือกนะครับ ตรงนี้เนี่ยหลักๆเนี่ยก็เลือกให้ตรงกับ path ที่เราเลือกเริ่มต้นมาก่อนเป็นอันดับแรกนะครับ เพราะว่าจะทำให้ path ของเรานั้นแข็งแกร่งขึ้นนะครับ และนอกจากนี้พวก path ต่างๆ ที่เราเลือกมาตอนแรกเนี่ย ถ้าหากว่าเราเลือก path ที่มันตรงกันนะครับผมหรือว่าเลือกพรที่มันตรงกับ path เริ่มต้นเนี่ยครบ 3 อัน 6 อันหรือ 11 อันเนี่ยเราก็สามารถเปิดตัวของ path Resonance ในช่วงเริ่มต้นได้ จะทำให้เรานั้นสามารถใช้ skill ของกลุ่มดาวเหล่านั้นได้ด้วยนะครับผมและถ้าถึงขั้น 6 เราก็สามารถเปิดเอฟเฟกเพิ่มเติมของ path นั้นๆได้นะครับ ถึงขั้น 11 ก็จะเปิดได้อีกหนึ่งระดับนะครับผมก็จะสูงสุด 11 พรใน path เดียวกันนะครับ บางทีแล้วเนี่ยเวลาเราเข้ามานั้นภายในอีเวนต์เนี่ยก็จะเจออีเวนต์ต่างๆ ไม่ว่าอีเวนต์ที่จะต้องสู้กับ monster ต่างๆนะครับเราสามารถดูได้ที่ด้านซ้ายตรงนี้เช่นกันนะครับเลือกตรงประตูตรงนี้เลยนะครับจะมีพื้นที่ในการต่อสู้ พื้นที่ทางเลือกซึ่งเป็นทางเลือกที่เราอาจจะต้องไปเจอกับพื้นที่ต่อสู้หรือพื้นที่อีเวนต์ต่างๆนะครับจะมีโซนบอสทั้งหมด 3 โซนด้วยกัน ซึ่งจะเป็นโซนบอสมินิบอสเริ่มต้นนะครับอยู่ตรงด่านที่ 4 และด่านที่ 8 นะครับและสุดท้ายเนี่ยก็จะเป็นบอสโซนสุดท้ายที่อยู่ตรงด่านที่ 13 นะครับซึ่งระหว่างทางเนี่ยเราก็ต้องเก็บผาดเก็บพรเก็บตัวของสมบัติต่างๆ เพื่อที่จะนำไปสู่ชัยชนะของเรานั่นเองนะครับผมหลักๆก็จะประมาณนี้นะครับไม่มีอะไรเยอะมากนะครับผมในการเล่นอันนี้เนาะถือว่าเป็นสิ่งที่เล่นได้ค่อนข้างเข้าใจง่าย แล้วก็ไม่ลำบากมากจนเกินไปนะครับสำหรับตัวของระบบ Simulated Universe เนาะ ถ้าหากคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามช่องของ Level5 เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ ถ้าหากว่ามีจุดผิดพลาดตรงไหนก็อย่าลืมคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นกันไว้ด้วยล่ะ ยังไงวันนี้พี่ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าบ๊ายบายน้องๆทุกคน